ไปช็อปเพิ่งกลับมาจากทุกคน <laughs> จะให้ดูได้อะไรมาบ้าง <laughs> อุ้ย นี่ ปลาเผา2ตัว นี่จ้ะ ปลานิลเผา2ตัว บักใหญ่ เท่ากันเลย เนาะ ลูกชายอยากกิน เก็บไว้ก่อน นี่คือปลาเผา เมี่ยงปลาเผานะจ๊ะเนาะ แล้วก็ ปลาทู2เข่งจ้ะ เข่งละ60 บาทนะคะ โอ้ มีแต่แนวอยากได้ <laughs> ไอ้อันนี้ ผู้ใดมักขนมครกจ้า <laughs> อันนี้ก็ขนมกระจิกกระจอก ขนมอีหยัง ขนมเบื้อง <laughs> โอ้ อันนี้ไฮไลท์เลย ตะหักหลาย ขนมถังแตกจ้ะทุกคน น้อยๆตะมุตะมิอยู่ มี3ไส้ นี่ไส้ มีไส้ อันนี้ใส่ ไส้มะพร้าว อันนี้ไส้ข้าวโพดจ้ะ นี่ไส้อะไรเนาะ เอาไส้มะพร้าว2อันเลยเหรอ ก็บอกเอา3อย่าง อ๋อ อันนี้ไส้เผือก เผือกมะพร้าว แล้วก็ข้าวโพดเนาะ <laughs> ลูกชิ้นของแซ่บ แล้วก็ อันนี้ผักกินกับเมี่ยงปลาเนาะจ้ะเนาะทุกคน โอ้ เต็มเลยผักมาเป็นสวน มาได้จ้า กินลูกชิ้นน้ำกันจ้ะทุกคน ไปซื้อมาแล้วก็กินก่อนหิวจ้ะ ไม่ได้กินข้าวเว้นเนาะ ลูกชิ้นเอ็นหมู มองไม่เห็น แกง โหระพา เอ็นหมูกับเอ็นเนื้อนะจ๊ะเนาะ เอ็นเนื้อ บ่มีแดดจ้ะ แต่ฮ้อน สองไม้ มาเด้อค่ะ รีวิวเสร็จเราก็กิน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ขนมเบื้อง โอ้โห ไส้ทะลัก หวานเจี๊ยบเลย <laughs> ชิ้นละหนึ่งคำ ขนมครกไส้เผือกจ้ะ นี่จะหวาน นี่จะออกเค็มๆ มันๆ อันนี้กินได้เยอะกว่า อันนี้หวานจัดเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบละ <laughs> ลองถังแตกก่อน กัดเอาเลย คำเบิ่มเบิ่มเลย ไฟดับอีกแล้ว อีพ่ออีแม่